อาจารย์ทันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงไพ่ยิปซีฟรีให้กับคนที่เกิดวันอังคาร ระหว่างวันที่ 16-30 กันยายน 2563 นะคะ มาดูเรื่องของการเงินงาน ความรักและภาพรวมกันค่ะว่าคนที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้ต้องทำตัวอย่างไรนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะในช่วงนี้นะคะ เขาบอกว่าอย่าใจร้อนค่ะ มีทางออกนะคะ ขอให้คุณ อดทน ขอให้คุณมีความมุมานะ มีความพยายามนะคะ ความแข็ง ความเก่ง ความแกร่งกล้าของคุณนะคะ จะทำให้คุณสามารถเอาชนะปัญหาเรื่องของการเงินไปได้ด้วยดีค่ะ ในเรื่องของการงานค่ะ ในช่วงนี้มีเรื่องของการคิดมาก นอนไม่หลับ หรือว่ามีความวิตกกังวลใดๆนะคะ แต่สุดท้ายค่ะมันจะผ่านไปได้นะคะ ด้วยความตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องของการทำงานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เป็นการเงินที่ดีเพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นผ่านไปได้ค่ะ ในเรื่องของความรักค่ะในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีการถ้าเป็นคนโสดนะคะ อาจจะเริ่มก่อตัวเรื่องของความรักนะคะ หรือพบเจอคนที่ใช่นะคะ ให้ศึกษาดูกันไปอย่าง รอบคอบนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เกณฑ์ความรักของคุณครอบครัวของคุณนะคะ ยังไปได้ดีค่ะ ขอให้หมั่นเติมความรัก เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันด้วยความรักความเข้าใจนะคะ ในภาพรวมค่ะ ไม่ว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือค่ะ มีสิ่งดีๆต่างๆนะคะ ที่คุณทำไว้ค่ะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ เพราะฉะนั้นกรรมดีค่ะจะส่งผลในด้านดีให้กับคุณนะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง และมีทางออก มีแนวทางแก้ไขที่ดีค่ะ ทันเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ให้ผ่าน สิ่งต่างๆเหล่านี้ไปได้ค่ะ สำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทันด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัว เปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะคะ หรือมีพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลใดๆนะคะ ติดต่อตามข้อมูลด้านล่างได้เลยค่ะ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ก็สามารถติดต่อเพื่อสอบถาม อาหารเสริมนะคะ หรือว่าอาหารที่ดูดซึมในระดับเซลล์นะคะ สามารถที่จะติดต่อเพื่อปรึกษาได้เลยเช่นกันค่ะ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จกับอาจารย์ทันมโนธรรม นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพ สวัสดีค่ะ